แฟนของหนูเนี่ย add ผู้หญิงคนอื่นไปบ่อยนะครับคอมเมนต์แอบคุยนะครับจะแก้อย่างไรดีคะอ่ะคือครูคมต้องอธิบายอย่างนี้ครับเวลาที่คนคนหนึ่งมีพฤติกรรมที่พยายามนอกใจคุณหรือคนคนหนึ่งเนี่ยพยายามที่จะ add คนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์จงจำไว้ว่าหากเขาพยายามนอกใจคุณแล้วคุณไปวิ่งไล่ล่าคุณก็ไม่ต่างจากคนบ้าที่เขาไม่เอาแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คนคนหนึ่งเนี่ยเขาพยายามที่จะ add คนอื่นเข้ามาห้ามเป็นของตายอีกต่อไปครับหมายความว่าวันนี้อย่าเป็นคนที่ช่างรายงานไปไหนทำอะไรไปที่ไหนไปยังไงไปกับรถอะไรไปกับใครกี่คนไปผู้หญิงกี่คนผู้ชายกี่คนเด็กกี่คนกลับตอนไหนกลับเวลาไหนกลับกับรถของใครกลับเวลากี่โมงเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณรายงานหมดทุกอย่างคนคนหนึ่งจะ confirm ได้ว่าเห็นไหมคุณน่ะไม่มีทางไปแล้วก็ไม่มีใครเอาถ้าเขาไม่เอาคุณก็ไม่มีใครเอาคุณอีกแล้วมันเลยดูถูกคุณครับนะครับจริงๆเรื่องนี้ควรไปทบทวนในคอร์สสั่งรักกับปลุกเซ็กครับเพราะว่าคนคนหนึ่งที่มันพยายาม add คนคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์หรือมันทักหาคนโน้นคนนี้ต่างๆเพราะเขารู้สึกว่าบางครั้งเรื่องบนเตียงก็ไม่ไม่รู้สึกว่ามันถูกเติมเต็มครับคุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึงสิบเท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กหกเล่มครับเล่มที่หนึ่งอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่สอง หนึ่งร้อยวิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มที่สาม หนึ่งร้อยโพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่สี่อีบุ๊กหนึ่งร้อยคำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่ห้าอีบุ๊กหนึ่งร้อย checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่หกอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอีบุ๊กทั้งหกชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทแต่ถ้าใคร ซี เอฟ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อนและสิทธิพิเศษเฉพาะห้าท่านแรกเท่านั้นวิธีการสมัครง่ายๆเพียงแค่ หนึ่ง add line ไอ ดี at love underscore ตองเก้า สอง เมื่อเข้าไปที่ ไลน์ แอดแล้วให้พิมพ์รหัส สองเก้าเก้า สาม บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ สี่ แจ้งสลิปไปที่ ไลน์ แอด ห้า บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้งหกเล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ